เช้านี้มาส่งรถพรวนดินรุ่น 990 ไปส่งถึงไร่นะครับ ตำบลยางคำ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่งถึงไร่ปั่นถึงนานะครับ จะไม่ได้ส่งถึงบ้านอย่างเดียวนะ จะพร้อมทดสอบให้
ครับเชิญด้านนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับการทำงานของตัวรถ ครับผม
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับคุณพ่อตัวนี้ก็จะเป็นคันโยกขึ้นตึงสายพานนะครับ เราก็โยกขึ้นก็ทำให้รถเดินหน้าถ้าจะเบรกเราก็กดลง ครับหรือว่าเราจะใช้นิ้วโป้ดีดลงนี้ก็ได้ ครับผม ครับ
ยามหยุดดึงลงบ่
ใช่ครับพ่อยามหลุดเราก็ดึงลงครับหรือว่าจะใช้นิ้วโป้กดลงเลยก็ได้ครับ
เบาจ้ะ
ใหม่ๆบ่ทันอันนั้น
เบาอยู่ครับพ่อนี่ครับ
แต่ว่ามันสิมีแน่
ใช่ครับ ครับ
ตัวนี้ตามเห็นมันอวยทางไหนอยู่เนาะ
ได้ครับคุณพ่อก็
เอาบอกพ่อในล่ะบ่หันอืม
ครับถัดมาก็เป็นตัวนี้ก่อนครับคุณพ่อก็ได้เป็นบาร์สวิตช์ฉุกเฉินครับ
อืม
ใช้เวลาดับเครื่องยนต์ ก็กำครับผมเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินใช่ครับคุณพ่อเราก็กำเครื่องยนต์ก็จะดับเลย
กำดับเลยเห็นบ่
ครับ
เกิดว่ามันล่มมันหยังสิ
ใช่ครับ
เกิน
ส่วนตัวนี้ครับคุณพ่อก็จะเป็น
ไปอยู่ข้างหน้าคุณแม่ล่ะ
ตัวกำครับผมกำคือว่าหมุนแฮนด์360 องศา ครับ เรากำค้างไว้แล้วเราก็หมุน
อ๋อมันสิเป็นข้างหน้า
ใช่ครับ ถ้าคุณพ่อหมุนมาด้านนี้เวลากลับคุณพ่อก็หมุนกลับด้านเดิมเพราะว่าถ้าเกิดเราหมุนอ้อมสายไฟมันก็จะพันวนๆๆครับมันก็จะ ทำให้สายไฟเราขาด ครับ ส่วนตัวนี้ครับคุณพ่อ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำ ปรับแฮนด์ขึ้นลง ให้มันตรงตามสรีระของแต่ละบุคคลครับคุณพ่อแบบชอบสูงชอบต่ำเราก็กำตัวนี้ ครับเอาขึ้นเอาลงได้แล้วแต่สรีระแต่บุคคล ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งมือครับคุณพ่อ ครับเราก็เร่งเครื่องผ่อนเครื่องยนต์เร่งเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ตัวนี้ ครับ ถัดมาเป็นชุดเกียร์ครับคุณพ่อ ชุดเกียร์ จะมีอยู่3ตัวนี้ครับจะแยกกันก้านยาวๆวิธีการจำง่ายก็คือก้านยาวคือเป็นชุดขับเคลื่อนของล้อ ใช้สำหรับเดินหน้าหรือว่าถอยหลังตัวนี้เป็นตัวควบคุมครับ ใช่ครับเป็นของชุดนี้
เดินหน้าเข้ามาทางหน้า
ใช่ครับคุณพ่อนี่ครับมันก็จะมีเลข2เลข1เลข0 -1ถ้าแฮนด์เราอยู่ด้านนี้ด้านนี้เป็นหัว-1ก็จะเป็นเกียร์ถอยครับผมเลข0จะเป็นเกียร์ว่าง เลข1ก็จะเป็นเกียร์1เลข2ก็จะเป็นเกียร์2
บ่จดไว้เนาะ
ครับ
ที่นั่นนี่มีอยู่นี่จด
<laughs> วิธีการเข้าเกียร์ครับคุณพ่อมันก็จะเคาะ ระยะห่างของเกียร์จะ1เซนครับผมเราก็เคาะเบาๆเคาะเบาๆ ถัดมาตัวนี้ครับคุณพ่อ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ low high ครับผม ก็เปรียบเทียบก็คือกระต่ายกับเต่าเรานี่แหละครับคุณพ่อก็ตบเข้า จะเป็นเกียร์ low สังเกตดูตรงไหนก็คือว่าแกนตรงนี้มันก็จะบอกอยู่แล้วครับคุณพ่อหรือว่าจะจำแกนตรงนี้ก็ได้ถ้าแกนตรงนี้โผล่ออกมายาวก็คือเกียร์ low ถ้าเป็นเกียร์ high ก็คือจะไม่เห็นแกนเลยก็คือดึงออกมาให้สุด
ให้มาถึงเร็ว
ใช่ครับแม่ high ก็หมายถึงเร็วครับมันก็จะมี
จ้า
เหล็กตัวนี้ไว้ให้ใช่ครับ ถัดมาตัวนี้ครับคุณพ่อก็จะเป็น ชุดเกียร์โรตารี่ครับก็คือว่าชุดของชุดพรวนเรานี่ครับ ก็จะมีช้าเร็วก็คือเกียร์2เกียร์1ครับผม ศูนย์ก็คือเป็นเกียร์ว่างก็จะตบเหมือนกันกับ low high ตบเข้าตบออก ครับผมวิธีการจำแกนก็จำเหมือนกันกับเกียร์ low high ครับถ้าออกมาแกนมากก็คือเป็นเกียร์1ถ้ามองไม่เห็นแกนเลยก็คือเป็นเกียร์2ครับ
รอบเร็ว
ครับ หลังจากแฮนด์หมุนได้360องศาแล้วชุดเกียร์ของเราก็หมุนด้วยได้ครับคุณพ่อจะหมุนได้180องศาเราก็ยกขึ้น หมุน ในกรณีที่ว่าทำออกมาให้หมุนได้180องศาก็คือแฮนด์ของเราหมุนได้360องศาถ้าเราแฮนด์มาด้านนี้เกียร์ของเรามันยังค้างอยู่ด้านนี้มันก็ตบยากเวลาเราควบคุมครับเราก็สามารถ ยกตามกลับมาหาแฮนด์เวลาเอื้อมจะได้ง่าย
โอ้จากนี้เขาเอื้อมถึงหัน
ใช่ครับพ่อ ครับผมต่อมาก็จะเป็นชุดบังโคลนครับพ่อ ชุดบังโคลนจะมีตัวปรับ3จุด1 2และ3ชุดปรับตัวกลางครับ จะเป็น หมุนเปิดปีกใช้สำหรับเวลาการสาดดิน ครับผมเราก็หมุนออกมามันจะมีอยู่5ล็อก
ให้ดินมันสาดออกไกลออกใกล้
ใช่ครับผมเราก็ปรับตัวนี้ใช่ครับพอได้ระดับเราก็หมุนล็อก
โอเคต้องปรับตัวนี้
ส่วนปีกตัวนี้มีไว้ทำอะไรก็คือจะเป็นตัวบังคับการกระจายของดินครับคุณพ่อถ้าคุณพ่ออยากให้มันตกใกล้คุณพ่อก็ งับลง แล้วก็ขันไว้เวลาเราสาดดินขึ้นมาปั๊บมันก็จะมากระทบตัวนี้มันก็จะตกอยู่ตามระยะที่เราต้องการก็คือแล้วแต่เราจะ เอาขึ้นสูงหรือว่าเอาลงต่ำครับผม ใช่ครับ ถ้าเราเปิดขึ้นสุดอย่างนี้มันก็สาดขึ้นมานี่เลยเพราะมันไม่มีตัวบังคับ ใช่ครับถ้าเราชอบใกล้ชอบไกล ครับผม ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นล้อปรับระดับความลึก ก็
เราจะพ้นลึกพ้นตื้นเอาตรงนี้
ใช่ครับพ่อมีจุดปรับอยู่2จุดนะครับ รวดเร็ว ทันใจสไตล์วัยรุ่นครับพ่อชักขึ้นชักลงได้เลย ครับ ถ้าเราได้ระดับเราก็ล็อกหรือว่าเราต้องการให้มันลงเป็นมิลงานละเอียดหน่อยเราก็หมุนเป็นเกลียวมันก็จะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับตามที่เราต้องการได้ ครับพ่อ ส่วนการเติมน้ำมัน ก็คือจุดนี้จุดที่1ครับเป็นน้ำมันเกียร์ เบอร์90ครับผมก็จะเติม 0.8 ครับผม
บ่ถึงลิตร
ใช่ครับพ่อไม่ถึงลิตรครับ 0.8 ก็มีจุดนี้กับจุดนี้ที่ได้เติมน้ำมันเกียร์เบอร์90นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ครับคุณพ่อทีนี้เราจะมาหาเครื่องยนต์
อันนี้มันยังนี่มันอธิบายอยู่ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นแฮนด์กำหมุน360องศาครับ เราก็หมุน ครับสามารถหมุนได้ ใช่ครับ
หมุนรวมกันสายไฟสิขาด
ใช่ครับคุณพ่อ
สายไฟมันสิหมุน
ถ้าคุณพ่อหมุนอ้อมมาด้านนี้
พันไปเรื่อย
ครับมันก็จะพันไปเรื่อย แต่เวลากลับคุณพ่อก็ให้หมุนกลับทางด้านเดิมที่เราเอามาครับ เพราะสายไฟมันก็จะอยู่นี่เพราะมันจะมีสายไฟกับสายคันเร่ง ครับผม ถัดมาจะเป็นเครื่องยนต์ครับคุณพ่อเครื่องยนต์ของเราจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ ใช้เชื้อเพลิงก็คือเบนซิน 91 ก็ได้หรือว่า 95 ก็ได้ครับคุณพ่ออยู่ที่ความสะดวกของคุณพ่อชอบแบบไหน
แก๊สโซฮอล์นี่บ่
แก๊สโซฮอล์ก็ได้ครับคุณพ่อ 95 เรานี่
นี่ละ 91นั่นล่ะต่อไป
ครับ
ใส่แต่91
ใช่ครับแต่ส่วนมาก
เพราะว่ามันมีขายอยู่นะเบนซิน
ครับ
โซฮอล์91
ก็ได้ครับคุณพ่อแก๊สโซฮอล์91 95 ก็ได้เหมือนกันครับผม วิธีการสตาร์ทเราก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด ตัวนี้ on off ครับผมเราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อน แล้วเราก็เปิดโช้คสีขาว แล้วเราก็ดึงสายสตาร์ท พอเครื่องยนต์ติดแล้วเราก็ปิด ครับผม ใช่ครับคุณพ่อ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ใหม่ หลังจากที่เราใช้งาน 20 ชั่วโมงแรกครับคุณพ่อเราทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนออกเลยครับผม แล้วก็การดูแลรักษาของเครื่องยนต์ก็คือหลังเราทำงานเสร็จอย่างเงี้ยเราอยู่กับฝุ่นครับเราก็ล้างกรอง ก็ได้หรือว่าเป่ากรองอย่างนี้ก็ได้ครับคุณพ่อหลังเราทำงานเสร็จก็จะเป็นการดูแลเครื่องยนต์ไปด้วยในตัวอีกรอบหนึ่งด้วยครับ กรองก็จะมีกรองแห้งอยู่ด้านบนกรองเปียกจะอยู่ด้านล่าง ก็จะมีให้แบบ2ระบบครับ เราก็สามารถถอดออกได้ เวลามันมีฝุ่นเยอะฝุ่นมันก็จะลงมาคาบอยู่ในน้ำมัน
มันเครื่องบ่ได้หั่นน่ะ
ใช่ครับคุณพ่อเป็นน้ำมันเครื่องครับกรองเปียก ครับน้ำมันเครื่องของเราก็เป็นน้ำมันเครื่อง4จังหวะเราธรรมดานี่แหละครับคุณพ่อเบอร์40เรา น้ำมันเครื่องมอไซค์อย่างนี้ก็ได้ ครับผมเราก็เติม 0.5 ก็ครึ่งลิตร ครับผม
น้ำมันนี่หยังก่อนที่อยู่นี่ที่ว่าเบอร์90
น้ำมันเกียร์ครับคุณแม่
น้ำมันเกียร์90 เนาะ
ครับผมใช่ครับ
ช่วยกันช่วยกัน
<laughs> ในใบคู่มือก็มีครับเนี่ยเดี๋ยวผมมีใบคู่มือมาให้ด้วย
อ๋อ
ต่อไปจะเป็นวิธีการใส่ชุดสาดชุดพรวนนะครับคุณพ่อ การปรับแฮนด์การปรับแฮนด์ครับคุณพ่อ ถ้าแฮนด์มาด้านเครื่องยนต์ในรูปลักษณะนี้ก็คือเราจะใส่ชุดสาดดิน แต่ถ้าแฮนด์กลับมาด้านนี้
กำ
เราจะใส่ ชุดตีดินใช่ครับผม หรือว่าคุณพ่อจะใส่ชุดตีดินแต่เอาแฮนด์ไว้ด้านนี้ได้ไหมได้เหมือนกันครับ วิธีการใส่ของเราก็กดเครื่องยนต์ลงแค่นี้ครับคุณพ่อมันก็จะง่ายสะดวกกับเราแล้วก็เปิดปีกออกให้กว้างๆ ครับ